สวัสดีครับผมคมสันขยันสอดสำนักข่าว Renovation News จากทุกกรณีตอนนี้นะมีข่าวครึกโครมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านทำกิจกรรมปัจจิงแกรกนะฮะหรือกิจกรรมบนเตียงเนี่ยนะฮะแล้วส่งเสียงดังเขาเรียกว่าไม่เป็นอันหลับอันนอนกันนะฮะโลกโซเชียลเนี่ยกำลังพูดถึงกันนะฮะแล้วก็คิดว่าผลกระทบเนี่ยเป็นวงกว้างนะฮะจากหลังสู่หลังนะฮะตอนนี้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะ มาโฟกัสอยู่ที่ประเด็นของบ้านหลังนี้นะฮะที่มีปัญหาเรื่องของเสียงดังแม่ทนไม่ไหวโอ้โหครับโพสต์เห็นข้อความทำยังไงดีเพื่อนบ้านทำกิจกรรมบนเตียงเสียงดังสนั่นวันกระทบสาววัยรุ่น ลูกสาววัยรุ่นนี่ไม่ได้เลี้ยงกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชม จะมามีเสียงดังกันอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ จังหวะนั้นคุณฟินผมเข้าใจ แต่ว่ามันจะไปฟินแล้วก็ไปไม่คิดถึงเพื่อนบ้านเนี่ยมันไม่ได้นะจากคอมเมนต์มากมายนะที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะฮะตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องครับ
เดี๋ยวนะฮะ อาจารย์เต๋าฮะทำอะไรครับเนี่ย
ใจเย็นที่ใจเย็นกำลังคุยกับผู้ชมทางบ้านอยู่
คุยข่าวอะไรครับเนี่ย
เรื่องข่าวนี่ไงไม่ได้ดูเหรอไอ้ข่าวเสียง
คางกระเสาทั้งหมู่บ้าน
นั่นแหละแล้วตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาเพราะเสียงมันไปกระทบเพื่อนบ้าน
โอ้โหนี่กลายมาเป็นปัญหาใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปตอบปัญหาใน Renovation Q&A กันดีกว่าครับ
ทำอะไรครับ
คือผมเนี่ยน้องๆคอมเมนต์เลยว่าเทป EP แรกๆเนี่ยคือผมทำรายการทีวีมาก่อนแล้วมันแข็งเล่นแข็งดูไม่เป็นธรรมชาติผมก็เลยรู้สึกว่าผมใช้ธรรมชาติเข้ามาช่วยเทปนี้น่าจะดีขึ้น
อ่า อ่า ไอ้นี่เป็นธรรมชาติจะได้ดู
เป็นธรรมชาติจะได้ดูสบายๆ
ผมว่าอีกสักใบดีกว่า คือเราก็อยากให้มันสบายๆเนาะท่านผู้ชมคุยกันฟังพวกเราก็จะได้รู้สึกผ่อนคลาย
ครับ แล้วก็ฟังแล้วก็ไขข้อข้องใจแล้วก็ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญที่ผมว่าเป็นต้นเรื่องเลย
โอ้เรื่องอะไรครับอาจารย์ก๊อฟวันนี้
ก็คือมีเสียงครางกระเส่าจากข้างบ้านข้ามมาที่บ้านเรา
ได้ยินข่าวกันบ่อยๆนะครับเพราะว่าผ้าบ้านเดี๋ยวนี้มันก็จะมีหลายแบบบ้านเดียวบ้านแฝดบ้านคู่ทาวน์เฮาส์
ครับ ครับ
แล้วก็มีผนังร่วมกัน
และที่สำคัญนะผู้ชมฮะการมีผนังร่วมกันเนี่ยมันทำให้นะฮะเสียงอาจจะดังเข้ามาห้องข้างๆหรือบ้านข้างๆ
โอ้
จริงๆนี่เป็นปัญหาโลกแตกคือถ้าไม่เอาปัญหาคลางกระเสาเนี่ยจริงๆบางทีลูกเล่น เตะบอลกันข้างบ้านหรืออะไรต่างๆหรือซ้อมดนตรีนี่คือปัญหาโลกแตกอันนึง
แก้เป็นกรณีไปคือถ้าเป็นเสียงข้างกระเสาบ้านผมอาจจะปล่อยไว้ <laughs> ถือว่าไม่ต้องไปใช้เงินลงทุนผิด
บ้านอาจารย์เต๋าเนี่ยขนาบข้างสองอันเนี่ยกระเสาทั้งคู่เลยนะมีกระเสาภาคกลางวันกับกระเสาภาคกลางคืน
ประเด็น โอ้อยู่ไม่ได้เลยเกาผนังแกรกๆเลยผมจะเล่าเบื้องต้นให้ฟังก่อนเสียงที่มันมารบกวนกันระหว่างเพื่อนบ้านที่ใช้ผนังร่วมกัน
ครับ อย่างทาวน์เฮาส์ห้องเช่าจัดเต๋า
โอกาสที่เสียงจะเดินทางมามีง่ายเพราะเสียงเดินทางผ่านอากาศมานะครับมันจะไปเขย่าอากาศพอมันผ่านมามันก็จะมาถึงหูเราเพราะฉะนั้นหลักการคือถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการกั้น
ครับ การกั้นหรือ
มันจะลดเสียง
คือในทางเทคนิคเขาเรียกว่าฉนวน
มันจะลดเสียง
ฉนวนเนี่ยบางทีมันไม่ได้กันความร้อนอย่างเดียวเราอาจจะคุ้นเคยนะกันความร้อนแต่ว่าพอเป็นฉนวนเนี่ยกันเสียงเนี่ยในหลักการเนี่ยเขาเรียกว่า acoustic design โอ้โหนี่มีความรู้
โอ้ ดูมีความรู้
จากเรื่องคลางกระเส่ามาถึง acoustic design ได้เพราะฉะนั้นมีแนวทางป้องกันยังไงบ้างว่าไล่กันเป็นข้อๆเลยดีกว่าฮะ
เดี๋ยวนี้ผู้ผลิตเขาก็จะมีเรื่องของการใช้เขาเรียก
ครับ
insulate ฉนวน
ฉนวนกันเสียงนะ
ต่างๆฉนวนอะคูสติกที่อาจารย์ก๊อฟบอกใช้ตามโรงหนัง
ครับ
กรุภายในระหว่างผนังก็มี เขาเรียกว่า
คือเหมือนฉีดเข้าไปข้างในเลยเป็นโฟมเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะเลยใช่ไหมอาจารย์เต๋า
ใช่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 เป็นฉีดใช่ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวก
เหมือน PU โฟม
PU foam
นะ
ฉีดเข้าไปเป็นโฟมหรือง่ายๆหน่อยเราไปห้องซ้อมดนตรี
ครับ เราจะเห็นเลยนะ
บางทีนะ เขาบอกว่าเมื่อกี้ทีมงานบอกว่ามีรังไข่ผมเอ๊ะมีรังไข่
รังไข่ส่วนใหญ่มีในผู้หญิงมีในแต่ผู้หญิงป่ะ
เฮ้ย มี นี่รังไข่นี่สิ
ไอ้เนี่ยเหรอ
นี่เขาเรียกรังไข่
โอ้ตอนแรกตกใจเลยว่าเอาเจ้ารังไข่มาโอ้โหต้องนึกว่าต้องผ่าตัดนะเนี่ย
โอ้โหตายแล้วเป็น การทางการแพทย์ทันที นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือรังไข่
ครับ
บ้านเรานี่เองครับที่เราขายในตลาด
ฮะ
ตัวนี้มันก็จะช่วยซับเสียงได้เพราะว่าเวลาเสียงมันมาถึงเนี่ยการเขาเรียกว่าสะท้อนการลดแรงสะท้อนหรืออะไรพวกนี้มันก็จะช่วย
ถ้าอันนี้ท่านผู้ชมหลายคนที่คิดว่าจะต้องกินไข่บริโภคเพื่อกันดังก้อง
โอ้โห
ผมว่าโปรตีนเราจะได้มากไปแล้วก็ใช้เวลาประมาณ2 ปีในการเสพไข่ไก่จนหมด
คืออะไรคืออยากได้รังไข่
อยากได้รังไข่
ไม่ซื้อรังไข่อย่างเดียวซื้อไข่มาก่อน
ซื้อไข่ด้วยก็คือยกไงยกถาดยกถาด
โอ้เรียกว่าโปรตีนเต็มตัว
จริงๆถ้าหลักการเรื่องสะท้อนเสียงเนี่ยอันนี้ผมให้เป็นทริคเลยคือใช้วัสดุซับเสียงเช่นพรม
ถูก
ช่วยได้หรือเนี่ยหน้าต่างข้างๆเราก็ติดม่านเนี่ยม่านที่เป็นผ้าม่านหรืออะไรก็ซับเสียงได้คือหลักการมันคืออย่าให้มันสะท้อนไปสะท้อนมาคือให้มันหยุดอยู่หรือกระจายซะ
พรม
ประมาณนั้นไอ้วันนี้ดูเป็นธรรมชาติมากเลยมีต้นไม้อยู่ด้วย
ใช่ ดูเป็นธรรมชาติมากเลยต้นไม้เห็นป่ะ
ไอ้นี่เข้าทางผมมากเลย อีกข้อหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะแบบอยากกันเสียงแต่ว่าเป็นในลักษณะของบ้านเดี่ยวเนาะก็จริงๆเนี่ยต้นไม้ก็ช่วยได้
โหนี่ผมชอบเพราะว่า
ต้นไม้
มัน
อยู่ที่แนวรั้วไงบางทีเราจะเมาเพื่อนบ้านเรามีต้นไม้ที่แนวรั้วหน่อยก็ดี
อย่าไปยืนเมาข้างต้นไม้แล้วกัน
มองไม่เห็นหน้ากันแล้วก็สามารถเมาได้แหวกเข้าไปได้จริงๆต้นไม้ก็เป็นตัวช่วยถ้าสมมติข้างบ้านเราอยากมีกิจกรรมหรือมีอะไรปาร์ตี้กับเพื่อนหรืออะไรต่างๆมีสกรีนเป็นต้นไม้ก็สบายตา
แหวกได้ไหม เขาเรียกว่ามันก็ช่วยได้หลายประโยชน์
ใครมีคำถามนะฮะสามารถติดต่อสอบถามเรามาได้ก็มาที่ inbox นะฮะ The Renovation ได้เลยอยากให้เราไขข้อข้องใจอะไรต่างๆก็สามารถสอบถามมาได้
งงสงสัยเรื่องไหนเกี่ยวกับบ้านการปรับปรุงการซ่อมแซมการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับเป็นความรู้ทั้งสิ้นคิดว่าเราพอจะตอบได้เราก็จะค้นหาข้อมูลกันมานะครับ
ครับ เราอยากให้การ renovation มีความถูกต้องทั้งหลักการวิธีการก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาก็จะไม่บานปลายแล้วก็ลงทุนครั้งเดียวก็สามารถที่จะอยู่กันได้อย่างยาวๆนะวันนี้นะคลางกระเส่าทำให้เราเกิด Renovation Q&A วันนี้มา
ผมชอบ
เดี๋ยวครั้งหน้าสัปดาห์หน้าเราไปดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วมีประเด็นปัญหาอะไรน่าสนใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ